คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาอ่านชีวิตผ่านไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมษ หรือราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนะคะมาดูกันว่าความรักของชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษ ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดมีความรู้สึกเกี่ยวกับความรักของตัวเองตอนนี้เป็นอย่างไร คนโสดนะคะสำหรับ ความรู้สึกของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงนี้นะคะคุณเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า นะคะอาจจะไม่ได้แบบคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีความรักนะคะ อยากจะพัฒนา ตัวเองให้มีความรักที่ดีต้องทำอย่างไร อืม คุณก็อาจจะต้องปล่อยตัวเองเป็นอิสระบ้างคุณอาจจะทำงานหนักมากเกินไปนะคะแล้วก็อาจจะแบบไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานมากเกินไปถ้าคุณอยากจะมีความรักคุณก็ต้องปล่อยตัวเองเนี่ยให้เป็นอิสระ นะคะแล้วก็ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปพบเจอพบปะกับผู้อื่นบ้างนะคะ เมื่อคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ปล่อยตัวเองเป็นอิสระแล้วเนี่ยความรักของคุณจะเป็นอย่างไร อืม คุณก็จะได้รับการเติมเต็มนะคะในสิ่งดีๆความรักอะไรต่างๆนะคะที่คุณปรารถนานะคะมันก็จะมี ความรักดีๆเนี่ยเข้ามาหาคุณให้คุณได้อิ่มเอมหัวใจนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน คุณมีความรู้สึกเกี่ยวกับ ความรักของตัวเองในตอนนี้เป็นอย่างไร คนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคนนั้นเนี่ยได้อย่างดีเลยนะคะ คือคุณเนี่ยเป็นผู้ให้อ่ะ เอ่อคนที่คนคุณคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยคุณก็คุยกับเขาด้วยแบบ ความจริงใจนะให้สิ่งดีๆให้ความรักให้ความแบบ เรียกว่าให้ให้อะไรต่างๆที่เป็นสิ่งดีๆกับเขานะคะ อาจจะเป็น คนคุยเก่าๆอาจจะกลับมาคุยกับคุณก็ได้นะคะหรือ อาจจะเป็นคนที่เป็นความรักต่างวัยนะคะที่เป็นคนคุยกับคุณณปัจจุบันนี้นะคะ ถามว่าทำยังไงจะให้ความรักของคุณเนี่ยมีพัฒนาการหรือความคืบหน้า หรือความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะคะ อืม ทำยังไง ก็อาจจะต้องอดทนรอสักแป๊บหนึ่ง มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ควรจะรีบขยับขยายความสัมพันธ์เนาะ มันต้องใช้เวลานิดนึงในการศึกษาดูใจเรียนรู้กันไปนะคะ เพื่อให้ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ดีนะ แล้วก็ชัวร์นะคะ คุณอาจจะต้องอดใจรอสักนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องรีบรัด ไม่ต้องไปเร่งรัดเขานะคะ ให้เวลาเขา ให้เวลาตัวเองที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เมื่อคุณเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีมากขึ้นนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันให้เวลาทั้งคู่ดีมากขึ้น ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร อืม ความรักของคุณมันก็จะสดใส มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นเนาะ เป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ ความรู้สึกดีๆที่จะส่ง ต่อไปนะคะ ที่จะทำให้เกิด มัน มันจะเกิดการขยับขยายอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการคิดพิจารณาดีๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีสัญญาณอะไรบางอย่างมาบอกเรานะ ว่าจะเป็นการขยับขยายความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหนนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการตัดสินใจที่ดีและเหมาะสมที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรู้สึกต่อความรักของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร คนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ อิ่มเอมใจเนาะ อิ่มเอมใจนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการ เอ่อ เรียนรู้เติบโตนะคะ เป็น เป็นช่วงเวลาที่คุณก็รู้สึกว่ามันก็แบบ มีความสุข มีความสนุกสนาน มีความแบบ เหมือน เหมือนเป็นการเติบโตของทั้งคุณและเขาในการแบบเรียนรู้หรือว่า เอ่อ ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าพูดคุยกันนะ หรือว่าการแบบมอบความรักให้กันนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี ทีนี้ จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นไปอีก นะคะ จากที่เป็นอยู่ทำยังไงให้แบบอาจจะเป็นการประคับประคองหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบดีขึ้นไปอีกทำอย่างไร อ่า คุณก็อาจจะต้อง ไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งใดๆเนาะ คือตอนนี้มันดีอยู่แล้ว อยู่กับปัจจุบันแล้วกันนะคะ อยู่กับปัจจุบันตอนนี้มันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปคิดมาก เกี่ยวกับอนาคต ไม่ต้องอะไร ถ้าทำวันนี้ให้มันดี พรุ่งนี้มันก็ดีนะคะ ก็ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะคะ ความ ความสัมพันธ์ของคุณมันดีอยู่แล้ว มันแบบเป็นช่วงเวลาของการเติบโต อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไประแวง ไม่ต้องไปอะไร ไปเองอะนะคะ ความสัมพันธ์มันก็ดีนะคะ ทำวันนี้ให้ดี พรุ่งนี้ก็จะดีนะคะ ถามว่าถ้าเกิดเราลดความกังวลอะไรของเราลงไป ความสัมพันธ์ของเราในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร ชิลๆสบายๆนะคะ มีแต่ความสุข เออ มีแต่ความ เป็นความสุขง่ายๆสบายๆ ทุกอย่างชีวิตคู่ของคุณมันก็จะแบบผ่อนคลายสบายๆ มีแต่ความสุข ทั้งเขาและคุณมันก็แบบเป็นความสุขง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมีความรู้สึก ระวงระแวงอะไรต่อกันนะคะ เป็นความ รู้สึกของความรักที่มันอิ่มเอมใจสมบูรณ์ เป็นความรักง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องมีความกังวลใดๆเกิดขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะของความรัก ของชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคมค่ะ สรุปอีกทีก็คือคนโสดนะ คุณอาจจะทำงานเยอะช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณอยากมีความรักที่ดี คุณก็จะต้อง ปล่อยตัวเองให้ไปเจอคนอื่นบ้าง ก็จะได้รับการเติมเต็มสิ่งดีๆเข้ามานะ จะได้เพิ่มเติมสิ่งดีๆ ความรักความอบอุ่น ความรู้สึก เบิกบานหัวใจนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว คุณเป็นคนรัก คนเขาเรียกว่าคุณเนี่ย ทำหน้าที่ของคุณในการแบบ พูดคุยหรือเรียนรู้เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะ อาจจะมีคน เก่าๆเข้ามาคุยหรืออาจจะเป็นความรักต่างวัยอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ให้เวลากับความรักครั้งนี้ เพื่อให้ความรักครั้งนี้เนี่ยเป็นความรักที่ดีนะคะ จะได้เรียนรู้กันไปและ อนาคตมันก็จะตัดสินเอง ซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นมันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักดีอยู่แล้วนะคะ เป็นการเติบโตเป็นการเรียนรู้อะไรต่างๆที่ดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปเรา แหวดระวังหรืออะไรกลัวอะไรต่างๆนะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้ดี วันนี้ความรักมันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องกังวลอะไร เมื่อคุณตัดความคิดหรืออะไรต่างๆไปได้ คุณก็จะมีความรักที่มันเป็นความรักที่แบบ สบายสบาย สบายใจ สบายกาย ทั้งเขาและคุณนะคะ ก็จะเป็นความรักที่แบบ เบิกบาน อิ่มเอมใจ และเป็นความรักที่แบบสบายใจสุดๆอะค่ะ และนี่ก็เป็นความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษในเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นการทำนายภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดาเป็นปกติของการทำนายภาพรวมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติ แล้วก็ทรงพลังนะคะ ขอให้ได้รับความรักที่ดี เป็นความรัก ที่จริงใจบริสุทธิ์ใจ และเป็นความรักที่ทำให้คุณเติบโตนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ